โรงเรียนบางปลาม้าสูงสุมารผดุงวิทย์ดำเนินการตามอัตลักษณ์โรงเรียนวิถีพุทธ 29 ประการดังนี้ ด้านกายภาพ 7 ประการ มีป้ายโรงเรียนวิถีพุทธมองเห็นได้เด่นชัด มีพระพุทธรูปประจำโรงเรียนและประจำห้องเรียนทุกห้อง มีป้ายพุทธศาสนสุภาษิต ต้นไม้ พูดธรรมะ ให้ข้อคิดติดอยู่ตามสถานที่ต่างๆอย่างทั่วถึง โรงเรียนมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สะอาดร่มรื่น โรงเรียนมีห้องจริยธรรมสำหรับการจัดการเรียนการสอน มีลานธรรมเป็นแหล่งเรียนรู้ และโรงเรียนบางปลาม้าสูงสุมารผดุงวิทย์ปลอดจากอบายมุข 100% ด้านกิจกรรมประจำวันพระ 4 ประการ เมื่อถึงวันธรรมสวนะ ผู้บริหาร ครู และนักเรียน ใส่เสื้อสีขาวทุกคน ปฏิบัติตนตามหน้าที่ชาวพุทธ ทำบุญ ตักบาตร ฟังเทศน์ ณ วัดใกล้โรงเรียน มีการรับประทานอาหารมังสวิรัติในมื้อกลางวัน และสวดมนต์แปลหลังจากกิจกรรมเคารพธงชาติอยู่เป็นประจำ ด้านการเรียนการสอน 5 ประการ มีการบริหารจิต เจริญปัญญา นั่งสมาธิเป็นเวลา 3 นาทีก่อนเข้าเรียน เพื่อสงบจิตใจ มีแผนการสอนบูรณาการโรงเรียนวิถีพุทธ โดยมุ่งเน้นหลักไตรสิกขาเป็นสำคัญ มีการทำโครงงานคุณธรรมในทุกห้องเรียน มีการจัดกิจกรรมจิตอาสาอย่างสม่ำเสมอ เช่น กิจกรรมลูกเสือจิตอาสา กิจกรรมหนูอยากทำดี ผู้บริหาร ครู และนักเรียน มีการไปปฏิบัติศาสนกิจที่วัดในชุมชนเป็นประจำ โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมเข้าค่ายพุทธบุตร ผ่านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม ตามแนวทางโรงเรียนวิถีพุทธ ด้านพฤติกรรมครู ผู้บริหารโรงเรียน และนักเรียน 5 ประการ โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ซึ่งเป็นการอบรมให้นักเรียนมีความประพฤติที่ดีตามหลักศีลห้า มีการจัดกิจกรรมประกวดมารยาทงามอย่างไทยให้กับนักเรียนทุกระดับชั้น สอดคล้องกับอัตลักษณ์ของโรงเรียน ลูกสูงสุมาน ยิ้มไหว้ ทักทายแบบไทย โดยมีผู้บริหารและครูเป็นแบบอย่าง ก่อนทานอาหารกลางวัน นักเรียนมีการพิจารณาอาหาร เพื่อให้ตระหนักถึงคุณค่าของอาหารที่หล่อเลี้ยงชีวิต โรงเรียนมีการส่งเสริมให้นักเรียน ครู และผู้บริหารตระหนักถึงการออม ผ่านการเปิดโรงเรียนธนาคาร ผู้บริหาร ครู และนักเรียน มีนิสัยใฝ่รู้สู้สิ่งยาก ตามหลักอิทธิบาท 4 ไม่ย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ด้านการส่งเสริมวิถีพุทธ 8 ประการ โรงอาหารและร้านค้าสหกรณ์ของโรงเรียน ไม่ขายอาหารที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพ เช่น อาหารที่มีน้ำตาลและไขมันสูง ครูมีการอบรมสั่งสอนนักเรียน โดยยึดหลักเมตตาธรรม ประกาศคุณงามความดีของนักเรียนหน้าเสาธงอยู่เสมอ มีกิจกรรมโฮมรูมสะท้อนความรู้สึก โดยครูที่ปรึกษาทุกวันก่อนเข้าชั้นเรียน ผู้บริหาร ครู และนักเรียน มีสมุดบันทึกความดี เพื่อส่งเสริมแรงบันดาลใจในการทำความดีอย่างสม่ำเสมอ ผู้บริหาร ครู และนักเรียน สอบได้ธรรมศึกษาชั้นตรี คิดเป็น70%มีการบริหารจิต นั่งสมาธิก่อนเริ่มประชุมครูทุกครั้ง และโรงเรียนบางปลาม้าสูงสุมารผดุงวิทย์ มีพระมาสอนศีลธรรมอย่างสม่ำเสมอในทุกสัปดาห์ ในคาบเรียนพระพุทธศาสนา
เพราะอยู่ในศีลกินในธรรมจึงเกื้อหนุน เมตตาธรรมค้ำจุน รักเราสองไร้มองไม่ ไม่ตกเป็นทาสกิเลสตัณหาที่ร้อนดังไฟ เกี่ยวก้อยจูงมือกันไป สู่แดนแห่งรถพระธรรม